สวัสดีครับ มาดูรถของตักสวนครับ เอาละครับอีโดมาแล้ว นี่ครับอุ้ยเจ้าโหตั้งศูนย์นะครับ นี่อุ้ยเจ้าฟอร์พับสามครับ ไหนดิบดิบปลูกอ้อยครับ สักดีกว่าสักประมาณศูนย์ไร่ ศูนย์ไร่นะครับ โอ้โหรถคันใหม่นะครับ รถคันใหม่มาจากซับไปลม เป็นตัวเจ้า ฟอร์ตักศูนย์หนึ่งหนึ่งครับ นี่หนึ่ง ผมจ้างให้ลูกค้าวันนี้ ไอ้นี้ใกล้จะเสร็จแล้ว วิ่งเจ้าโหตั้งศูนย์ รถเจ้าโหตั้งศูนย์ ที่หนึ่ง วิ่งเจ้าฟอร์ตัวหนึ่งครับ รถคันใหม่ครับ มาไถที่ป่า ที่ปลูกอ้อยครับ ไอ้เฮ้ผมชอบรถไถฟอร์ด